We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Ah,
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin.
Det gaven till Ella.
We wish you a Merry Christmas
Mamma kan hjälpa.
and a Happy New Year.
Mamma hjälper. Okej, mamma hjälper.
Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring some out here.
Surprise! Wow!
Wow!
โชว์เลย
วันนี้น้องเอลล่ามาป้ายยาค่ะ มาพร้อมกับ ชุดสวยๆงามๆเผื่อมีแม่ๆป้าๆนะคะสนใจนะคะ
For we all like a figgy pudding. For we all like a figgy pudding.
จิ้มลิงก์ข้างล่างได้เลยจ้า
For we all like a figgy pudding
เดี๋ยวจะปักไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะไม่ต้องห่วงค่ะ
with all this good cheer.
สามารถ ซื้อได้ทุกที่นะคะ ส่ง ทั่วโลกค่ะ
For we all like a figgy pudding.
และก็ไม่มีค่าบริการนะ คะฟรีจ้า
For we all like a figgy pudding.
อีก หนึ่งสิ่งที่แม่ๆอย่างเราอยากได้ใช่ไหมคะ
For we all like a figgy pudding
ส่วนลดค่ะ ตอนนี้เขามีคูปองให้ส่วนลดยี่สิบห้า
with all
โชว์เลย
เปอร์เซ็นต์ทุกชิ้นเลยจ้า
this good cheer.
สามารถเลือกซื้อได้ สินค้าก็มีหลากหลายค่ะ
Good tidings
ไม่ว่าจะเป็นของเด็กอ่อน
we bring
เด็กเล็กนะคะ หรือว่าคนโตเป็นแบบว่า
to you and your kin.
Family พ่อแม่ลูก หรือว่าจะเป็นแม่กับลูกนะคะถ่ายคู่กันแบบสวยๆนะคะโพสต์ลงเฟซ
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
เออ น่ารักมากทุกคน เราว่าเราจะไปตำ อีกนะ
We won't go until we get some.
เราชอบมากเลยอะ พรีเซนเตอร์น้อยของเราก็ รีวิวสุดฤทธิ์นะคะ
We won't go until we get some.
นี่ นะคะเป็นชุดคริสต์มาสค่ะ โบผูกหลังสีเขียว
We won't go until we get some.
จ้า อันนี้คุณพ่อเขาเลือก
So bring some out here.
ดูแอบๆ ไปแม่ก็ว่ามันเหมือนแบบว่าลายผ้าขาวม้าบ้านเรา
We won't go until we get some.
เลยนะใส่มาแล้วค่ะ เป็นไง บ้างคะ
We won't go until we get some.
น่ารักไหมคะ หนูน่ารักไหมคะ แม่แม่ ขา
We won't go until we get some.
อย่า ลืมนะคะเข้าไปดูกันเยอะๆ มีส่วนลดให้
So bring some out here.
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็เลือกอันที่เราชอบพอใจ เสื้อผ้าเด็กอ่อนน่ารักมากทุกคนค่ะ อยากให้แบบว่าเข้าไปดูกัน อยากจะแนะนำเพื่อนๆว่าในร้านเขาเขาก็มีส่วนลดให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็เอาคูปองจากเราไปส่วนลดอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ โอ้โห ได้เยอะเลยทุกคน เนื้อผ้าเขาก็คุณภาพดีมากเลยค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะคะ ก็ขอให้มีความสุขในวันคริสต์มาสและสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ